ตอนที่ 31 วันต่อมา เจ้าเด็กคนนั้นที่นายสนใจดาดเหลวไหลกันไปแล้วทำไมเกิดอะไรขึ้น ปกติเด็กคนนั้นสุขุมจะตาย เขาจะทำอะไรเหลวไหลได้ยังไง หนิงให้หลานปู่หงหนิงอี้อี้ผู้อำนวยการเซียเจียอะคาเดมี่ เจ้าเด็กนั่นมันรับคะแนนพาคนเข้าไปในดันเจี้ยนทะเลทรายนะสิ ปกติจะตายเราเห็นแบบนี้กันมาตลอดไม่ใช่หรือไง แต่เขาคนเดียวพาเข้าไปทีละ 39 คนนะ ไอเด็กที่ติดภารกิจทะเลทรายทรราชช่วง 2-3 ปีนี้ ตอนนี้ผ่านกันหมดแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ เขาคนเดียวพาเพื่อนเข้าไป 39 คนเลยเหรอ คิดได้ยังไงกัน แบบนี้เก็บถูกๆไม่ได้นะ ไม่งั้นไอ้พวกลูกกระต่ายน่าจะได้เปรียบเกินไป เล่าไปไม่ใช่ว่านายไม่เข้าใจเจตนาที่อะคาเดมี่ตั้งภารกิจไว้สักหน่อย ภารกิจทะเลทรายทรราชมีไว้คัดเลือกคนที่โดดเด่นที่สุดในดันเจี้ยนสเกลใหญ่ ผ่านภารกิจพวกนี้ไม่ได้ มันก็เป็นปัญหาของพวกเขาเอง แต่จู่ๆพอเจ้าเด็กหลินโมอยู่นี้เข้ามา รู้สิ แต่ว่าแล้วไงล่ะอะคาเดมี่เป็นคนตั้งภารกิจเอง ตั้งกฎเอง เหรียญพ่ออยู่ไม่ได้ทำผิดกฎเลยแม้แต่ข้อเดียวนะ ฉันไม่ชอบภารกิจพวกนี้มาตั้งนานแล้ว มีต้นกล้าพันธุ์ดีตั้งกี่คนที่เข้าสังคมไม่เก่ง หาทีไม่ได้ แล้วก็ติดแงกอยู่ที่เดิมอย่างนั้นสำหรับฉันเจ้าดูด้านทำดีโคตรๆเลยอะคาเดมี่อยู่มานานกฎก็ตั้งไว้หลายร้อยปี จริง ๆ ก็ถึงเวลาปฏิรูปแล้วเหมือนกัน นายสองคนมันพวกเดียวกันดิไอ้แก่ขนาดนี้แล้วนะยังไม่เลิกขี้โมโหอีกเหรอ เอาเป็นว่าฉันบอกไว้ก่อนเลยดีกว่า ถ้านายกล้าแตะต้องหลินพ่ออยู่ ฉันจะรื้อตึกดันเจียนซะให้หมด นิสัยของตาแก่นั่นคงจะแก้ไม่ได้แล้วล่ะ เคลื่อนภูเขายากแค่ไหน เปลี่ยนนิสัยก็ยากเท่านั้นแหละกับไอ้แก่นี่ ทั้งโลกคงมีแค่คนเดียวที่จะการได้ ทะเลทรายทรราช โอเอซิสทะเลทราย เกราะโครงกระดูกระดับ 21 อัญเชิญโครงกระดูกประกอบเป็นชุดเกราะให้พลังงานทางกายภาพ 2,100 เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 5 นาที ทักษะนี้ใช้กับคนอื่นได้ เกราะโครงกระดูกเลื่อนขั้นแล้ว พอเติมผลจากพรสวรรค์เข้าไปก็จะเพิ่มพลังป้องกันเป็น 21,000 ตอนนี้น่าจะต้านทานการโจมตีจากทรราชได้แล้วคำสาปเชื่องช้าระดับ 21 สาปแช่งศัตรูที่อยู่ในรัศมี 105 เมตร ลดความเร็วของศัตรูลง 105%เวลา 1 นาที คำสาปเชื่องช้าก็เหมือนกัน ผลลัพธ์ของการลดความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีก เสียดายที่ศพระเบิดต้องมีศพให้ใช้ถึงจะอัพเวลได้ ไม่อย่างนั้นโอกาสดีแบบนี้ศพระเบิดก็น่าจะอัพเต็มระดับได้เหมือนกัน เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงก่อนพิธีเปิดเรียน พอดีคะแนนไม่เยอะ ฉันก็เลยเลือกห้องพักที่เป็นห้องคู่ คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้เธอเป็น roommate ฉันก็เหมือนกัน คะแนนฉันมีไม่เยอะแต่ค่าข้าวฉันรับผิดชอบเอง เซียสเวียนั่น เฟิงเซียว เอ๋หล่อมาก อาชีพนักดาบล่ะ เท่จังเลย จังหวะตกหลุมรัก สวัสดี ดีฮอตจังเลยนะนายเนี่ย จะว่าไปพวกเธอได้เจอหลินม่ออยู่บ้างไหม หลินม่ออยู่อาชีพนักเวทวิญญาณหนึ่งเดียว ระดับ 22 พลัง 360 บวก 30 ความว่องไว 360 บวก 30 ร่างกาย 360 บวก 30 จิตวิญญาณ 1,700 บวก 200 อุปกรณ์เสริมเคี้ยวแห่งธนาทอสระดับ 1 ทักษะใช้งานเพลิงเผาวิญญาณระดับ 22 อัญเชิญนักรบโครงกระดูกระดับ 22 อัญเชิญนักเวทโครงกระดูกระดับ 22 ศพระเบิดระดับ 3 คำสาปเชื่องช้าระดับ 22 กรอบโครงกระดูกระดับ 22 ถึงระดับ 22 สักเท อย่างที่คิดถ้าทักษะอัพเวลขึ้นมาเต็มขั้น เป็นระดับเดียวกันกับเราแล้ว เวลาเลื่อนขั้นก็จะเลื่อนตามระดับของเราด้วย พาคนเข้า dungeon ไปเยอะ ตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ 350,000แล้ว แต่ก็ไม่พออยู่ดี ตำราทักษะระดับกลางม้วนหนึ่งตั้ง 80,000 คะแนน ตอนนี้มากที่สุดก็แลกได้แค่ 4 ม้วน ถ้าต้องการทำความเข้าใจทักษะระดับกลาง ตำราแค่ 4 ม้วนไม่มีทางเพียงพอ ต้องคิดวิธีหาคะแนนมาให้ได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้ไปร่วมพิธีเปิดเรียนก่อนแล้วกัน ฉันเหลือไม่ถึง 10 คะแนนแล้วทำไมหมอนั่นยังไม่มาอีก มาแล้ว น่ากลัว เขาเก่งขึ้นอีกแล้วหรอ บนตัวมีกลิ่นอายของการต่อสู้อยู่เพิ่งออกมาจาก dungeon ใช่ไหมเนี่ย คนนั้นที่ได้อันดับหนึ่งของประเทศหลินมออยู่นี่ท่าทางก็ดูไม่เท่าไหร่นะหรอ แต่ฉันแค่เห็นเขาก็ขนลุกแล้วว่ะ ท่านไมลิน พวกเราอยู่ทางนี้ มากันด้วยหรอ เอาถามอะไรของนาย ถ้าพวกเราไม่มาก็ไม่ได้เข้าเรียนนะสิ หลินมออยู่ นายระดับเท่าไหร่แล้ว 22 เราไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วันเองนะทำไมนายเลื่อนระดับเร็วขนาดนี้ ถ้าไม่พาคนอื่นเข้าไปด้วย น่าจะเป็นระดับ 24 แล้ว ฉันรู้มาว่า academy มีตึก dungeon ใช้คะแนนแลกกับเวลา cooldown ได้ นายได้ที่หนึ่งคงได้คะแนนมาเยอะ จะใช้สุรุ่ยสุร่ายยังไงก็ได้สินะ ในขณะที่ฉันจะใช้คะแนนยังต้องคิดแล้วคิดอีก ใช้แล้วจะมาหาคืนมันยาก คะแนน ความจริงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ คะแนนบวก 39,000 คะแนน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่เซจิ Academy เชื่อว่าทุกคนเคยเป็นอัจฉริยะในโรงเรียนกันทั้งนั้น แต่ทุกอย่างเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้พวกเธอทุกคนอยู่ในสถานะใหม่โดยสมบูรณ์ นั่นก็คือสถานะนักเรียนใหม่ของเซจิ Academy เรา ทาง Academy จะแบ่งนักเรียนออกเป็นนักเรียนทั่วไป นักเรียนสาขาวิทยาลัย และนักเรียนวิทยาลัยชั้นนำ โดยสามระดับนี้จะได้รับการดูแลและทรัพยากรที่แตกต่างกันไป ดังนั้นจงขยันและพยายามพาตัวเองขึ้นไปสู่จุดที่สูงที่สุดให้ได้เซียเจ Academy ของเรามีวัฒนธรรมดั้งเดิมและพิธีเปิดเรียนอยู่ นั่นก็คือการท้าดวลกันระหว่างนักเรียนใหม่กับเก่า นักเรียนรุ่นพี่จะเลือกท้าทายรุ่นน้องคนไหนก็ได้ โดยเสนอคะแนนจำนวนหนึ่งที่เหมาะสม โดยที่พวกเธอทุกคนมีสิทธิปฏิเสธ แต่ถ้าชนะคะแนนที่รุ่นพี่เสนอให้จะตกเป็นของพวกเธอทันที แน่นอนไม่ว่าชนะหรือแพ้ นักเรียนใหม่อย่างพวกเธอก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรทั้งนั้น แต่ขอบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับคะแนนก้อนโตสำหรับเด็กใหม่ ที่ยังมีคะแนนสะสมไม่มากอย่างพวกเธอเลยทีเดียว เด็กใหม่คนไหนที่มั่นใจในพลังของตัวเอง อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาด หาเรื่องมาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆกันอีกแล้ว มุกเดิมๆทุกปีน่าเบื่อ คนที่ผ่านเข้ามาใน academy ได้ มีแต่อัจฉริยะประจำท้องถิ่น ของตัวเองกันทั้งนั้น ไม่มีใครหรอกที่ไม่มั่นใจ อยากเห็นคนท้าดวลกับหลินพ่ออยู่จัง ไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอกมั้ง แพ้ไม่ต้องจ่ายอะไรแต่ชนะได้คะแนนหรอ แบบนี้ก็แจ๋วไปเลยดิ แต่ว่าพวกเขาเป็นรุ่นพี่นะ ระดับก็ต่าง skill ก็ต่าง เราจะชนะได้หรอ ไม่ต้องห่วงการประลองนี้จะจัดขึ้นบนเวทีเฉพาะ โดยมีการวางวงเวทกดระดับทั้งสองฝ่าย ให้ระดับของฝ่ายที่ต่ำกว่าเป็นเกณฑ์ ทักษะที่สูงกว่าระดับ 20 ขึ้นไปใช้ไม่ได้ วงเวทนี้จะรับประกันความปลอดภัยในชีวิตของพวกเธอ Academy เราเองก็มีมือรักษาระดับเทพอยู่ ปลอดภัยหายห่วง ฉันขอท้านาย รับคำท้า ฉันรู้จักเด็กใหม่คนนั้น เขาเป็นอันดับหนึ่งของมณฑลเริ่มมาก็ดูเดือดขนาดนี้เลยเหรอ เลนบอโย ฉันขอท้านาย ฉันรู้ว่านายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ กล้ารับคำท้าไหมล่ะ คงไม่ได้กลัวหรอกใช่ไหม ตามติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรลอย เสียดายที่อยู่ในเขต academy ให้คะแนนเท่าไหร่ 5,000 น้อยมาก 5,000 คะแนนมันยังว่าน้อย งั้นต้องเท่าไหร่นายถึงจะรับคำท้า100,000 100,000ทั้งเนื้อทั้งตัวจะมีแค่ 5,000 เอง ฉัน 7,000 ล้อเล่นหรือไง แกรู้หรือเปล่าว่าแสนคะแนนมันหมายถึงอะไร ตัวแกเองมีแสนคะแนนหรือเปล่าเถอะเอาอวัยวะไปขายจนหมดยังได้ไม่ถึงเลยมั้ง งั้นเรามาสู้กันรอบหนึ่ง ฉันเอาคะแนนทั้งหมดที่มีมาเดิมพัน ถ้าฉันชนะ ฉันมีคะแนนเท่าไหร่ นายต้องให้ฉันตามนั้น แต่ถ้าฉันแพ้คะแนนทั้งหมดของฉันนายเอาไปเลย กล้ารับคำท้าไหมล่ะ รุ่นพี่หลินเจินไม่กล้าหรอ เขาพูดเยอะขนาดนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ตั้งแต่รู้จักมาเพิ่งเห็นเจ้าต้นไม้นี่ พูดเยอะขนาดนี้เป็นครั้งแรก แสดงว่าเขาเคยมีเรื่องไม่ราวกันมาก่อนสินะ ทำไมมันดูมั่นใจนักวะ แต่ถ้าไม่ตกลงคนที่จะเสียได้ก็คือเรา ทำไมฉันจะไม่กล้า เอาตามนั้นแหละ ฮะ ก็แค่นักเรียนใหม่คนหนึ่ง มันจะมีคะแนนสักเท่าไหร่กัน ที่สำคัญ ฉันมีไพ่ลับที่บอกไว้อยู่ด้วย คนพวกนี้แหละที่ตายไวที่สุดในสนามรบจริง เจ้าหนูหลินพาคนเข้า dungeon สเกลใหญ่ที่หนึ่งเยอะขนาดนั้น คะแนนตอนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 300,000 มั้ง เงื่อนไขโกงมาก หลินจันวิทยาลัยไปเหล่ผู้วิเศษระดับ 21 หลินพ่ออยู่อันดับหนึ่งของประเทศ นักเวทวิญญาณระดับ 22 ผู้ชายคนนั้นที่ลุยเท้าซีทีใหม่ในตึก dungeon ดิ เทพหลินเขาเป็นเด็กใหม่เหรอ ฉันเพิ่งออกมาจาก dungeon ทะเลทรายทรราชกับเขาเมื่อกี้นี่เอง เขาพาคนเข้า dungeon ครั้งหนึ่งได้เกือบ40,000 คะแนน ไม่รู้ตอนนี้ในมือมีอยู่เท่าไหร่ ถ้าชนะขึ้นมา แม่เจ้าบอย มันแน่งานนี้ ตำแหน่ง top หนึ่งอะไรของแก อยู่ต่อหน้าฉันมันก็แค่ลมตดเท่านั้นแหละว่ะ ระดับนายต่ำกว่าฉันนะ ฉันมีคุณสมบัติโดดเด่นตั้งแต่เด็ก หลังจากเข้า academy ก็ตั้งใจบ่มเพาะอย่างดีพรสวรรค์ของฉันไม่ใช่อะไรที่คนทั่วไปอย่างแกจะเทียบได้ ระดับนายต่ำกว่าฉัน ได้อาชีพโหดหน่อยแล้วไงล่ะ แกมันก็แค่โชคดีครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ในสนามรบจริง ปณิธานการต่อสู้ต่างหากที่สำคัญกว่า ระดับนายต่ำกว่าฉัน ไอ้นี่นี่ตั้งแต่เกิดมาโดนสอนให้พูดไปคำเดียวหรือไงวะ สายตาแบบนี้อีกแล้ว เหมือนกับครั้งก่อนเลย มันคิดจะฆ่าเราจริงๆ แกมันก็ทำได้แค่ต้องพึ่งพาวิชาอัญเชิญ กับศพระเบิดแค่สองทักษะนี้ไม่ใช่หรือไง ถ้าไม่มีศพอัญเชิญไม่ได้ แกมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากสว่า ถ้าไม่ได้อยู่ใน academy นายตายไปแล้ว <laughs> เหมือนทักษะของเราจะโดนผนึก อัญเชิญโครงกระดูกไม่ได้ <laughs> เห็นหรือยัง นี่คือเครื่องรางผนึกอัญเชิญไง ใช้สำหรับจัดการพวกนักอัญเชิญโดยเฉพาะ ทักษะอัญเชิญของแกใช้งานไม่ได้แล้ว แถมที่นี่ก็ไม่มีศพด้วย ตอนนี้แกทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น กลัวละสิ ฝนเพลิงทั่วฟ้า ต่อให้วันนี้ฉันฆ่าแกไม่ได้ ฉันก็จะทำให้แกได้รับความทุกข์ทรมานอย่างสะสมที่สุด ฮะ แกไม่เหอะว่ะหลินพ่ออยู่ ฉันจะรอดูว่าแกจะนิ่งไปได้นานแค่ไหน เจ้าเด็กหลินเจิดด้านวางแผนไว้แล้วนี่นะ ใช้เครื่องรางผนึกอัญเชิญที่ดักทางนักอัญเชิญโดยเฉพาะ เครื่องรางผนึกอัญเชิญไปในเทมระดับกลาง ไม่น่าจะเป็นของที่เขาหาได้เอง ดูเหมือนจะมีคนบงการอยู่เบื้องหลังนะ ดูต่อไปเถอะเดี๋ยวเขาก็ต้องชดใช้ ไม่ฉลาดเลย กรอกโครงกระดูกโชคดีที่แกเกินระดับ 20 แล้ว ไม่อย่างนั้นฉันคงใช้ทักษะระดับ 20 ไม่ได้ เป็นไงล่ะฝนเพลิงทั่วฟ้าของฉัน ไร้กาจใช่ไหม บอกกันให้รู้หน่อยซิว่าความรู้สึกของการถูกเผาน่ะ มันเป็นยังไง อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมทักษะของฉันใช้กับมันไม่ได้ผล ไม่จริง ตายซะ ใช้จนพอใจหรือยัง ทักษะกระจอกก้อยๆของนายน่ะ เพลิงเผาวิญญาณ ถ้าไม่ใช่เพราะเวทีประลองมีวงเวทประคองอยู่ เด็กคนนี้ทนรอจนกว่าฉันจะมารักษาไม่ไหวแน่ ดีนะที่ไม่ตาย เหมือนไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยกระพริบตาแวบเดียว ฝั่งนักเรียนเก่าก็ลงไปชักดิ้นชักงอแล้ว ฉันทันเห็นนิดหน่อย ทักษะของผู้พิเศษ สร้างความเสียหายให้ลินบออยู่ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว อย่าเข้ามา นายแพ้แล้ว ฉันโอนคะแนนให้แกก็จบไม่ใช่หรอ ขอแค่รักษาชีวิตเอาไว้คะแนนอะไรตอนนี้ก็ไม่สำคัญทั้งนั้น ศึกนี้นักเรียนหลินม่ออยู่ชนะ ตามที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันไว้ นักเรียนหลินเจินต้องโอนคะแนนให้นักเรียนหลินม่ออยู่ 358,000 คะแนน อะไร เท่าไหร่นะ เป็นไปได้ยังไงมันเพิ่งเข้ามาคาเดมี่ไม่กี่วันเอง จะเอาคะแนนเยอะขนาดนั้นมาจากไหน ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆต้องมีแน่ อ๋อ นี่นายกำลังบอกว่าจะพูดจาเหลวไหลกันเหรอ ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น นักเรียนหลินเจินกรุณาโอนคะแนนด้วย เดี๋ยวนี้ ผมไม่มีคะแนนมากขนาดนั้น นายมีทั้งหมด 128,000 คะแนน โอนให้นักเรียนลินโบอยู่ไปก่อน ที่เหลือ 230,000 คะแนน จะไปยืมมาหรือกู้นอกระบบ ก็ต้องหามาโอนให้ได้ภายในครึ่งปี ไม่อย่างนั้นก็เก็บข้าวเก็บของออกจาก academy ไป ฉันรู้ฐานะของนาย ทาง academy เราจะไปทวงถามครอบครัวนายให้เอง คะแนนบวก 128,000 ทำไมนายเก่งขนาดนี้เนี่ย คราวหน้าพาฉันไป dungeon บ้างได้ไหม ได้ เตรียมตัวนะ อีก1 ชั่วโมงเดินทาง เทพป่ายบอกให้เรามาเข้าวิธีเปิดเรียนก่อน แล้วจะพาไปสนามรบปฐมภูมิ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เขาบอกว่าเทพป่ายจะพาไปสนามรบปฐมภูมิ ไม่พักผ่อนเลยจริงๆนั้นนั่น สนามรบปฐมภูมิ ได้ยินว่าเป็นสนามรบของจริง เป็นแนวหน้าของมวลมนุษยชาติ เผ่าพันธุ์มนุษย์กับก้นบึ้งสู้กันที่นั่นมาเป็นพันปีแล้ว มันอันตรายมาก แต่ก็มี dungeon มีอาณาจักรลับ มีโอกาสรอดอยู่มากด้วยเหมือนกัน ขายครับ ขายไอเทมระดับทองได้มาประมาณ 2 ล้านเหรียญ ตอนนี้ฉันมีนักรบโครงกระดูก 140 ตัว นักเวทโครงกระดูก 70 ตัว อุปกรณ์อื่นๆไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ชื่อหลินบอโจ ระดับ 22 พลัง 360 ร่างกาย 360 ความว่องไว 360 จิตวิญญาณ 1,700 อุปกรณ์เสริมเคียวแห่งธนาทอระดับ 1 มิติอัญเชิญนักรบโครงกระดูกจำนวน 140 นักเวทโครงกระดูกจำนวน 70 แล้วเมืองส่งพวกเราไปที่สนามรบปฐมภูมิหอคอยเซนเซีย ใจเย็นไว้ ฉันรู้ว่านายมีโอกาสเข้า2 ครั้ง แต่รอให้ถึงช่วงเปลี่ยนถ่ายที่2ก่อนค่อยว่ากัน แบบนั้นจะเป็นประโยชน์กับนายมากกว่า ไปละนะ สนามรบปฐมภูมิ ที่นี่คือสนามรบปฐมภูมิ กลิ่นอายได้คุ้นเคยแต่เข้มข้นกว่า บนฟ้านั้นคือตามารใช้สอดส่องพวกก้นบึ้งโดยเฉพาะ ป้องกันไม่ให้พวกมันลอบโจมตี นี่สินะอิทธิพลของเทพไป ฉันรู้ว่านายกำลังคิดอะไร พวกเขาไม่จำหน้าคนหรอกจำไม่ดีต่างหากฉันจะทำให้นายด้วยอันหนึ่งสำนักงานยืนยันตัวตนนักรบทำใบรับรองตัวตนนักรบให้ดูคนนี้หน่อย เป็นใครมาสักวะคนยิ่งเครียดท่านนายพลสวัสดีครับด่วนนะพวกเรารีบ ได้ครับ ทันทีเลยครับ นั่นมันเทพป่ายในพล5ดาวไม่ใช่เหรอ ไอเด็กหน้าตาซื่อบื้อนี่เป็นใครกันสำคัญถึงขนาดที่เทพไปต้องพามาทำใบรับรองด้วยตัวเองเลย นี่เป็นตราวิญญาณนักรบพกติดตัวไว้ อย่าเอาไปใส่ในมิติจะเก็บวัตถุนะ เวลาที่นายฆ่าปีศาจก้อนบึ้งมันจะได้บันทึกผลงานอัตโนมัติ สีขาวเป็นระดับพลทหาร คือต่ำที่สุด ตามมาด้วยระดับนายพลสีดำ นายร้อยสีเงินนายพันสีทองนายพลสีม่วง ส่วนดาวด้านบนแสดงผลการทางการทหาร ยิ่งผลการมากดาวก็ยิ่งเยอะสะสมให้ได้ครบ10 ดาว การ10 ดาวเลื่อนขั้น1ระดับ อย่างฉันตอนนี้เป็นนายพล5ดาว ทั้งอาณาจักรเซินเซียของเรานายพล5ดาว มีไม่ถึง10 คน ตามฉันมา เราต้องไปที่อื่นต่อ ตำหนักวีรชน นี่คือสถานที่ที่เรามาทำความเคารพบรรพบุรุษนักรบเซินเซีย เรียกว่าตำหนักวีรชน พวกเขายอมพลีกายสละชีวิตในสนามรบ แม้หลังความตายก็ไม่จากไป ยังคงใช้พลังของดวงวิญญาณ ปกป้องคุ้มครองอาณาจักรเซินเซียของเราไปอี้หยวนนักรบรุ่นหลักแห่งเซินเซีย ร้องขอให้บรรดาบรรพบุรุษช่วยสนับสนุนและอวยพรลูกหลาน หอคอยเมียหมอ1ใน3หอคอยเทพแห่งเซินเซีย หอคอยเมียหมอทิ้งตราประทับวิญญาณไว้ที่นายแล้ว ทีนี้ต่อให้นายตายในสนามรบปฐมภูมิพวกเราก็มีวิธีคืนชีพนาย ถือว่าซื้อโอกาสยื้อชีวิตเพิ่มมาครั้งหนึ่งละนะ คืนชีพเทพไปสลัดดาวผลการทั้งหมดเพื่อซื้อโอกาสยื้อชีวิตให้เรา นี่คือความหมายของการสนับสนุนและอวยพรลูกหลานหรอ ขอบคุณครับ ลูกผู้ชายอย่ามาอ่อนไหวหน้า เข้าสนามรบปฐมภูมิไปแล้วฆ่าศัตรูให้เยอะหน่อยก็พอ มาฉันจะอธิบายเรื่องของสนามรบปฐมภูมิให้นายฟัง ป้อมปราการสงครามของอาณาจักรเซินเซีย มีชื่อว่ากำแพงยาวนิรันดร์เรียงตัวกันทั้งหมด9ป้อม แต่ละป้อมห่างกันประมาณ1,000 กิโลเมตรกว่าๆมันถึงได้ชื่อว่ากำแพงยาวนิรันดร์ไง ป้อมที่เราอยู่ตอนนี้คือป้อมหมายเลข1เป็นป้อมที่อยู่แนวหน้าที่สุด นับตั้งแต่สร้างกำแพงนิรันดร์ขึ้นมา อาณาจักรเซินเซียของเราไม่เคยถูกปีศาจจากก้นบึ้งบุกทะลวงเข้ามาได้ ไม่เหมือนประเทศอื่นๆที่ต้องขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆสนามรบปฐมภูมิมีทางเข้าดันเจียนอยู่มากมาย ปีศาจก้นบึ้งจะคอยห้ามไม่ให้มนุษย์เข้าไป หรือไม่ก็รอรอบโจมตีอยู่หน้าทางเข้าดันเจียน การต่อสู้หน้าดันเจียนนั้นร้อนแรงและอันตรายที่สุดต้องระวังให้ดี ดังนั้นนายควรซื้อหินส่งกลับมาที่ป้อมไว้เยอะๆ อะไรที่ควรบอกฉันก็บอกหมดแล้ว ที่เหลือนายก็ต้องพึ่งพาตัวเองหล่ะนะ ระดับ 22 ไอ้หนูมากับผู้ปกครองเหรอ ข้างนอกด้านสัตว์ประหลาดที่อ่อนแอที่สุดก็ระดับ 30 แล้ว แถมบางทียังมีปีศาจจากก้นบึ้งโผล่มาอีก มันอันตรายนะ ขอบคุณครับ ผมแค่จะเข้าไปดูเฉยๆ กลิ่นอายก้นบึ้งรุนแรงมาก แถมยังแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย โดนโจมตีแล้วเหรอ มองไม่เห็น เป็นสัตว์ประหลาดล่องหนเหรอ วิญญาณสนามรบระดับ 30 พลัง 6,000 ความว่องไว 2,000 จิตวิญญาณ 2,000 ร่างกาย 5,000 ทักษะภูมิคุ้มกันกายภาพ สัตว์ประหลาดประเภทผี ว่าแล้วเชียวการโจมตีทางกายภาพไม่ได้ผลจริงๆ งั้นก็ต้องลองสร้างความเสียหายด้วยธาตุดู สังหารวิญญาณสนามรบระดับ 30 ประสบการณ์บวก 300,000 ได้รับกลิ่นอายวิญญาณ กลิ่นอายวิญญาณบรรจุเจตจำนงของผู้ตายในสนามรบ เสริมความแข็งแกร่งให้อุปกรณ์และอาวุธ กลิ่นอายวิญญาณ สัตว์ประหลาดทั่วไปในสนามรบปฐมภูมิก็ drop ของแบบนี้ให้ด้วยเหรอ ในเมื่อมีสัตว์ประหลาดที่มีภูมิคุ้มกันการโจมตีทางกายภาพอยู่ ก็ต้องมีสัตว์ประหลาดที่มีภูมิคุ้มกันการโจมตีด้วยธาตุเหมือนกัน หรือบางทีอาจจะมีภูมิคุ้มกันต่อทั้งสองอย่างเลยก็ได้ บรรดาโครงกระดูกของเราอาจจะกลายเป็นไร้ประโยชน์ไป ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น เดินมา2 ชั่วโมงแล้วน่าจะใกล้ถึง dungeon แล้วมั้ง อ๋อ หนีแล้วปีศาจจะก้นบึ้งมา ปีศาจก้นบึ้งหมานรกก้นบึ้งระดับ 31 พลัง 5,000 ความว่องไว 6,000 จิตวิญญาณ 2,000 ร่างกาย 5,000 ทักษะขย่ำ พวกมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว แต่ไอ้หนูนั่นตายแน่ นั่นหมานรกก้นบึ้งเลยนะ พวกมันกินคนเข้าไปแล้ว พวกแกสมควรตาย นักรบโครงกระดูกระดับเงินระดับ 22 พลัง 5,000 ความว่องไว 5,000 จิตวิญญาณ 5,000 ร่างกาย 5,000 ทักษะโจมตีคลั่ง สังหารหมานรกก้นบึ้งระดับ 31 ประสบการณ์บวก 310,000 ผลงานทหารบวก 1 ได้รับเขี้ยวหมานรก เขี้ยวแห่งธนาทอส อาวุธรูปแบบเติบโตระดับ 1 ขึ้นไปใช้ได้ ระดับ 1 3.33%ผู้เก็บวิญญาณ ในยามที่เคียวแห่งธนาทอส ดูดซับวิญญาณจากก้นบึ้ง จะได้รับค่าประสบการณ์เพื่อเติบโต ในที่สุดก็เริ่มเติบโตแล้วค่าปีศาจก้นบึ้งอีก 30 ตัว น่าจะเลื่อนเป็นระดับ 2 ได้ ถ้าอย่างนั้นพวกแกก็กลายเป็นผลงานทหารของฉันซะศพระเบิด ผลงานทหารกำลังเพิ่มขึ้น เคียวก็เลื่อนระดับแล้ว ถ้าพวกมันมากันมากกว่านี้ก็ดีสิ เคียวเลื่อนระดับแล้วเพิ่มคุณสมบัติได้ด้วย เคียวแห่งธนาทอส ระดับ 2 พลังจิตวิญญาณบวก 100 แม่เจ้าทักษะอะไรวะนั่น เป็นพวกอาชีพระดับสูงหรอ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นอาชีพนักอัญเชิญ ที่เป็นสาย undead มาก่อนเลย พวกเรารอดแล้วอะจู่ๆหมาก็ตายทั้งฝูง เจอกับอาชีพระดับสูงเข้าหรือไง ช่างเถอะคราวนี้ปล่อยไปให้เยอะกว่าเดิมหน่อยก็พอมั้ง ด้านหน้าเผ่ามังกร dungeon ระดับ 26 เขาดูเด็กมากเลย น่าจะอายุไม่ถึง 20 นะ ตราสีขาวไม่มีดาวสักดวง แค่ข้ามพลทหารเองดิ แต่ตรารูปแบบนี้เป็นคนของเซนเซียเรานี่แหละ น้องชายมาคนเดียวหรอ ระดับเท่าไหร่ล่ะมาร่วมทีมกับเราไหม คอนเซนเซียด้วยกันทั้งนั้น เดี๋ยวพวกเราพานายเข้า dungeon เอง ไม่เป็นไรครับขอบคุณ ด้านหน้าเผ่ามังกร dungeon ระดับ 26 เงื่อนไขเข้าระดับ 21 ถึง 31 ระดับทั่วไปแนะนำ4คน ระดับฝันร้ายแนะนำ6คน ระดับนรกแนะนำ12 คน มี dungeon ระดับนรกแล้ว ก่อนหน้านี้ยากที่สุดก็เจอระดับฝันร้าย คราวนี้ลองระดับนรกบ้างดีกว่า น้องชายทีมเรายังมีตำแหน่งว่างอีกคนนะ นายจัดระดับเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร พวกเราพานายเข้าไปด้วยได้ ถึงยังไงก็เป็นอนาคตของเซนเซีย จะปล่อยให้เขาเข้าไปตายในนั้นได้ยังไงเล่า มาไม่ฟังเลย เข้าไปแล้ว เข้า dungeon คนเดียวเนี่ยนะ พาตัวเองไปตายชัดๆไม่ใช่หรือไง <laughs> ฉันตรวจดูหน่อยก็รู้แล้ว พวกแกคนเซนเซียเนี่ยชอบขี้โม้กันนะ เครื่องรางสำรวจ dungeon ใช่ เครื่องรางสำรวจ dungeon ของฉัน ตรวจดูได้ว่าในแต่ละความยากของ dungeon มีเข้าไปทั้งหมดกี่ทีม มีใครบาดเจ็บล้มตายหรือเปล่า ความยากระดับทั่วไปมีทั้งหมด1ทีม มีชีวิตอยู่ 4 คน ความยากระดับฝันร้าย มีทั้งหมด2ทีม มีชีวิตอยู่ 12 คน ความยากระดับนรก มีทั้งหมด1ทีม มีชีวิตอยู่1คน ฉันไม่ได้ดูผิดใช่ไหม ที่มีคนเดียวก็มีแค่ความยากระดับนรกล้อเล่นหรือเปล่าเข้าไปในความยากระดับนรกคนเดียวเนี่ยนะ อนาคตของเซนเซียจะเป็นยังไงนะ ในเมื่อวัยรุ่นไฟแรงของพวกแกโง่เง่าซะขนาดนั้น มาเดากันเล่นๆไหมว่ามันจะอยู่ในนั้นได้นานเท่าไหร่ หุบปากอยากมีเรื่องหรือไง ก็แค่ล้อเล่นเฉยๆเอง รักหน้ากันยิ่งชีพจริงๆ พวกคนเซนเซีย อย่าพ่นลมปากน้องเน่าออกมาอีกนะ เป็นแค่ประเทศวายเล็กๆ กล้าดียังไงมาหาเรื่องสันเสีย หัดเจียมกลาหัวไว้ซะบ้าง เขาเข้ามาถึงที่นี่คนเดียวได้ ต้องมีคุณสมบัติไม่ธรรมดาแน่ๆล่ะ แถมยังเด็กอยู่เลย เป็นอนาคตของสันเสียแท้ๆ น่าเสียดาย ดันเจียนด่านหน้าเผ่ามังกร คนละความรู้สึกกับระดับฝันร้ายโดยสิ้นเชิงเลย รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจำกัดไว้ตลอดเวลา ใช้ไม่ดีจะเก็บวัตถุไม่ได้ ความหมายว่าไม่มีอะไรมาเสริมกำลังทดแทน ใช้หินส่งตัวหนีก็ไม่ได้ด้วย นี่สินะดันเจียนระดับนรก ความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดที่อยู่ในนี้ต้องน่ากลัวมากแน่ ทหารหอกยาวเผ่ามังกรสัตว์ประหลาดชั้นสูงระดับนรก ระดับ 30 พลัง 10,000 ความว่องไว 6,000 จิตวิญญาณ 4,000 ร่างกาย 10,000 ทักษะกวาดวงหอกอ๋อหอ แบบนี้นี่เองเหรอความยากนรก แค่ทหารปลายแถวตัวเดียว คุณสมบัติก็สูงกว่าโครงกระดูกของเราไปไกลแล้ว สูงกว่าสัตว์ประหลาดชั้นสูง รูปแบบเสริมความแข็งแกร่งเหนือระดับในดันเจียนสเกลใหญ่ซะอีก แทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากบอสระดับฝันร้ายเลย ค้างตอนต่อสู้นี่ เป็นอะไรที่โคตรขัดเลยครับ อะไรกันเนี่ย ถึงตอนล่าสุดแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงก็ค้างเป็นเพื่อนผมด้วย ถ้ามีอีกตอนหนึ่งมาผมจะลงต่อนะครับ ผมจะไม่ดองไว้ เพราะว่าผมค้างมาก แล้วก็พระเอกเราก็มาถึงจุดนี้แล้ว ต้องมาสู้กับสัตว์ประหลาดที่เป็นศัตรูของมวลมนุษยชาติ ที่เป็นของจริงที่ไม่ใช่ดันเจียนแค่กังๆนั่นก็คือสัตว์ประหลาดจากก้นบึ้งไง ว้าว ยังไงก็รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจกดแปลด้วยนะ เพื่อเป็นแรงใจการแปลต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย